คลิปนี้เราพากันเหมารถตุกๆนะคะ ไปเที่ยววัดกัน เราจะไปทั้งหมด สาม วัดนะคะ ตุกๆคิดราคาทั้งหมด ห้าร้อย รูปี รวมเวลาที่รอด้วย คือเขาไม่ได้ปล่อยเราลงเข้าไปในวัด แล้วเขาไปนะคะ เขารอด้วย รถตุกๆแบบนี้น่ารักมากเลย เป็นแบบว่าปิดหมดเลย แค่ไม่มีแอร์เท่านั้น เสียดายซิมรันไม่ได้ถ่ายด้านนอกมาให้ดูเป็นสีฟ้านะคะ น่ารักคันกระทัดรัดเล็กๆ วัดแรกที่เราจะไปนะคะคือ การบาโรมันดินะคะ เป็นหนึ่งในวัดพระศิวะที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองพาราณสี มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมในศาสนาฮินดู โดยเฉพาะในหมู่ชาวบ้าน วัดนี้อุทิศให้กับ บาโรบาบา ซึ่งเป็นภาคของภาคหนึ่งของพระศิวะค่ะ วัดถัดมานะคะ อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ชื่อยาวนิดนึง ชื่อย่อเขาคือ ไอ เอส เค ซี โอ เอ็น นะคะ ย่อมาจาก International Society for Krishna Consciousness วัดนี้นะคะ ก่อตั้งเพื่อส่งเสริมจิตสำนึกของพระกฤษณะและให้ความรู้แก่ผู้คนด้วยคำสอนของพระกฤษณะตามภควัตคีตา พิธีบูชาและสวดมนต์เป็นนิยมมาก เป็นที่นิยมมากนะคะที่นี่ ตอนนี้เขากำลังมาซื้อของไปบูชานะคะ จะเลือกซื้ออยู่ข้างนอก ทุกคนสามารถเข้าร่วมการประชุมเหล่านี้ได้โดยไม่มีการเลือกปฏิบัติ ผู้ศรัทธานั่งภายในวัดและร้องเพลง เพื่อแสดงความเคารพต่อพระกฤษณะ อารตีที่วัดแห่งนี้ปลุกเร้าด้วยผู้ศรัทธาที่ร้องเพลงและเต้นรำไปกับบทเพลงของ Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare ควบคู่ไปกับมีโดเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนกับแบบว่าเป็นงานเต้นรำอะค่ะ แล้วก็มีดนตรีครบเลย มีงานเลี้ยงทุกวันอาทิตย์ งานเลี้ยงจะจัดขึ้นตั้งแต่เวลา สิบสองถึงสิบสี่ นาฬิกานะคะ ตอนบ่าย ในช่วงฤดูหนาว เป็นวัดที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในอินเดียนะคะ เป็นสถานที่หนึ่งที่จะพลาดไม่ได้ ซื้อกันนานแท้ กว่าจะได้นะเนี่ย บางคนไม่มีเวลาเข้าไปนะคะ เขาก็จะยืนประณามก็คือการไหว้นะคะ อยู่ด้านนอก ซื้อดอกไม้อีก นี่คนไม่ค่อยเยอะนะคะ ด้านในก็จะมีรูปของพระกฤษณะแล้วก็ราดา ราดาก็คือภรรยาของพระกฤษณะนะคะ น้องก็จะทำการบูชา นี่ค่ะ รูปปั้นของพระกฤษณะและก็ราดานะคะ สวยงาม วัดต่อไปคือ วัดของพระแม่ดุรกานะคะ วัดนี้ชื่อยาวเหมือนกันนะคะ ศรีสเตรนาริยันตุลซีมานัสมันดิตนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าตุลซีมานัสมันดิตเท่านั้น อันนี้พามาชมความงามของวัดโดยเฉพาะเลยนะคะ คือสวยมาก สวยเวอร์วังอลังการ ดูด้านในนี้แบบโอโถงมาก รูปปั้นของพระควานหรือเทพเจ้านะคะ จะตั้งเอาไว้ด้านใน เราก็เราก็มีรั้วกั้นไว้ด้วย เราก็ยืนพนมมืออยู่ด้านนอกนะคะ จะถวายอะไรก็ถวายอยู่ด้านนอก คนไม่เยอะ เที่ยวสบาย เดี๋ยวพาขึ้นไปดูชั้นบนนะคะ มีอะไรให้ดูเยอะเลย ตรงส่วนนี้นะคะ เพิ่งจะเปิดให้ดู เมื่อไม่นานนี้เอง หลังจากที่ปิดโควิดนะคะมานาน เขาก็เพิ่งจะเปิดให้เข้าชมได้นะคะ เด็กๆน่าจะชอบ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ เราจะเดินชมไปเรื่อยๆนะคะ ใหญ่แค่ไหนเดินให้ทั่วค่ะ ไหนๆก็มาทั้งทีแล้ว เราต้องเดินให้คุ้ม ต้องดู เพราะไม่ใช่ว่าจะมาได้ง่ายๆนะคะ การเดินทางในอินเดียเนี่ย ด้วยความใหญ่ของประเทศเนี่ย จะเดินทางไปไหนมาไหนนี่คือไกล ไปไหนก็ไกล ไม่เคยเห็นจะมีใกล้สักทีหนึ่ง ชั้นนี้จะมีเก็บค่าตั๋วด้วยนะคะ ราคา ห้า รูปีค่ะ วัดนี้ไม่ห้าม มือถือเข้านะคะ ตามสบายเลย ขอแค่ว่าอย่าเข้าไปด้านในแล้วกัน อย่าเข้าไปหยิบไปแตะ อะไรที่โชว์ไว้นะคะ ดูอยู่เพียงด้านนอก วัดนี้เป็นหนึ่งในวัดที่มีชื่อเสียงที่สุดในเมืองศักดิ์สิทธิ์ของพาราณสีนะคะ มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอย่างมากในศาสนาฮินดู นับตั้งแต่สมัยมหากาพย์ ในสมัยโบราณที่เขียนขึ้น พระแม่ดุรกามีหลายชื่อนะคะ มี ดุรกา พระแม่อุมา พระแม่กาลี พระแม่ปรวตี โดยมีภาค มีปางนะคะ ทั้งหมด เก้าอวตาร นั่นเป็นที่มาของทำไมถึงมีนวราตรี เก้าวันเก้าคืนนะคะ และนี่คือความศรัทธาของมหาชน ชาวฮินดูนะคะ ที่มีให้กับ เทพเจ้าของเขา นี่คือไม่เยอะนะคะ ถ้าเป็นเวลาปกติ จะเยอะกว่านี้มาก คือ ต้องเข้าคิวเลยอะค่ะ ไม่ใช่ว่าจะได้เดินมาดูสบายๆแบบนี้ เข้าคิวตั้งแต่ข้างล่างแล้ว มาถึงจุดนี้คือ ชมได้ครบแล้วนะคะ คลิปหน้าจะพาไปกินค่ะ คอยติดตามชมนะคะ